สวัสดีสมาชิกนะครับชนชมรถสวยทรงหรูหน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับมือเดียวป้ายแดงป20ี2013 Toyota Camry นะครับ2.0 Auto ตัว G นะครับเป็นตัวท็อปปี2013ครับมือเดียวป้ายแดงผ่อน6,500เดยประมาณนะครับผ่อนได้6ปี289,000บาทนะครับคันนี้แต่ง เอ็กติโมนะครับสำหรับชุดแต่งเอ็กติโมเลยครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับราคาสภาพแจ่มๆครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์บอกคู่หน้าปรับไฟฟ้าม่านหลังไฟฟ้าระบบสมบูรณ์ทั้งคันนะครับใครหาใช้งานมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับรถสวยสภาพเดิมครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพิคว่ำจมน้ําแต่อย่างใดรถสวยแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ลองพิจารณานะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับเครดิตดี ออกรถศูนย์บาทนะครับมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยภายในก็สวยนะครับพวงมาลัยมันตีฟังก์ชันนะครับตกแต่งลายไม้สภาพงามเซนทรัล์แอร์แบ็กเอทิสเบกกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพนักพิงปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าครับรถสวยทรงรูระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับลองชมเช็คดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าจะหาข้อมูลนะครับก็ตามแฟนเพจแฟนขับของคัมรี่หรือในยูทูบก็มีคนรี สําหรับผมรีวิวเฉพาะในส่วนของสภาพนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับโตยโยต้าคัมรี่กว้างขวาง,วางดูดีมีระดับคันนี้งามๆเลยครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับคันนี้ไม่ประมาณ3 0 0 0 0นกิโลเมตรนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวให้กับสมาชิกนะครับเช็คศูนย์ดูแลดีครับเอาไปใช้งานก็ได้เลยสภาพสวยเกตด 2A นะครับก็ถือว่าแจ่มนะครับประมาณนี้นะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับบอกคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าตกแต่งลายไม้สภาพงามๆนะครับเซ็นทร์ล็อกแอร์แบ็กเอเบียสซิสเบรกนะครับก็เป็นตัวให้กับสมาชิกนะครับใครที่เข้าใจสนใจอยากได้ใช้งานนะครับรถสวยรถหรูดูดีมีระดับมาชมได้มาเช็คได้นะครับเป็นตัวให้กับสมาชิกที่ชอบสไตล์นี้นะครับ ประมาณ6,500นี่ถือว่าแจ่มเลยนะครับสำหรับคัมรี่นะครับก็ได้ทั้งความรูหราได้ทั้งออปชั่นนะครับกว้างขวาง,วางนั่งสบายขับไกลขับใกล้รุ่นนี้ทนจริงนะครับเขาติดแก๊สกันสบายสบายติดกันเยอะแยะเลยใช้งานได้สบายอันนี้น้ำมันล้วนนะครับยังไม่เคยติดแก๊สใครอยากได้เอาไปติดแก๊สก็คุ้มนะครับรุ่นนี้ เครื่องทนใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะสุดๆนะครับตัวส่วนตัวผมชอบโฉมนี่ครับมันเป็นเหลี่ยมๆดีสําหรับผมดูผมว่ามันสวยครับอาร์มสไตล์ที่ผมชอบนะครับที่บ้านก็มีคันนึงก็ใช้งานดีครับติดแก๊สใช้วิ่งตลอดนะครับบ้านผมใช้รถแก๊สมากกว่านะครับเพราะว่าใช้งานเยอะคันนี้ไม่ต